อุ้ย ใครมานอนตรงนี้คะ ฮะ ใครมานอนตรงนี้หลับสบายเลย ยังไงคะเนี่ย ยังไงคะ เอ้า อุ้ย มามีนึกว่าตายแล้วเนี่ย เนี่ย นี่ตายแล้วเนี่ย นี่ยังกระดุกกระดิกอยู่เลยนะเนี่ย ยังกระดุกกระดิกอยู่เลยนะเนี่ย หลับสบายเลยค่ะ มาอาบแดดค่ะ คุณมาอาบแดดอยู่ข้างนอกเหรอคะคุณ ดูนาง ดูนาง ดูขานาง ดูขานาง เอ้ย อาบแดด ว้าย โชว์ โอ๊ย ปิดไว้ก่อนค่ะ ว้าย มาโชว์อะไรตรงนี้คะ มาโชว์อะไรตรงนี้คะเนี่ย ว้าย อาซาเดย อาซาเดย <laughs> ว้าย แข็งแข็งอะ ฮะ หนูไม่เข้าบ้านเหรอลูก แคนดี้ไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ นอนอยู่ข้างนอกค่ะหม่ามี้ อุ้ย อุ้ย belly up เลยแคน belly up เลย belly up เลย อะไรเนี่ย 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 หืม นอนอาบแดดเย็นสบายเลยเหรอคะ เดี๋ยวกลับไทยร้อนนะ หนูรู้ป่ะ กลับเมืองไทยร้อนนะ อย่าอาบแดดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ดูลม ลมเย็นสบายเลย ลมเย็นสบายเลยค่ะ วันนี้ดู ดอกไม้ก็สวยค่ะวันนี้ เอาพี่ดิง ดูพี่ดิง พี่ดิงมาอาบแดดกับน้องเร็ว มา มาลูกมา อุ๊ย ลมเย็นสบายมากวันนี้นะ เออ มีหน้าแข็งแกนไม่ยอมเข้าบ้านเลย เอ้ย จะหนาวอยู่จะร้อน หนูก็นอนอยู่ข้างนอกเลยค่ะหม่าม้า เหรอคะ พี่ดิงมานอนกับน้องเร็ว มา มา หนูจะเข้าบ้านเหรอ หนูจะให้หม่ามี้พาเข้าไปเหรอ มา come on come here my boy โอ้ come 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 ไม่เคยเชื่อฟังหม่ามี้เลย ไม่เคยเชื่อฟังหม่ามี้เลย มาหาหม่าม้าเร็ว โอ้ หม่อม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  โอ้ย หิวข้าวยังลูก ปะ go หม่ำมัมปะ โอเค โอเค go inside แคนดี้ หม่ามี้ go inside นะ You gonna stay out แคน แคน โอ้โอ ตายแล้วของแท้เลยเนี่ย ตายแล้วของแท้เลยเนี่ย ตายยัง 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 อู้ย ไม่กระดุกกระดิกเลยค่ะ น่าจะตายแล้วค่ะ น่าจะตายมาหลายวันแล้วเนี่ย ยังไงดี ยังไงดี <laughs> น่าจะตาย น่าจะตายมาหลายวันแล้วเนี่ย แก่งแก๊งเนี่ย ดูสภาพศพแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่ขึ้นอืดนะเนี่ย ผอมๆเนี่ย <laughs> ผอมๆเนี่ย ไปแล้ว หนีไปแล้วนะ หนีไปแล้วนะ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็นอนรอ เอ๊ะ เข้าใจเนาะ โอเค ไปไปไป มามีพาไป ให้มามีอุ้มไหม ให้มามีอุ้มไหมครับ ให้มามีอุ้มไหม โอ้ย ไม่บอยนะ ให้มามีอุ้มเลย ดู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  เอ้า ยังไม่ตายเหรอคะ อันนี้ยังไม่ตายเหรอ โอเค ไปไหม ไป inside ไหมคะ โอ้ย ดูทำหน้า ไอ้ดูทำหน้า ว้าย ตายแล้วเย้ย <laughs> ดูทำหน้าค่ะ อา ตายแล้วเย้ย เก่งเก่งของหม่ามี้อ่ะ โอ้ย ไม่ไหวเลยเนี่ย ดูพี่ดิง ดูพี่ดิงก็จะไม่ไหวแล้วครับ โอเค ไปนอนไปลูกไป ไปนอนไป ไป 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 แขน ไปนอนข้างในไปลูก Go inside ไป ไป พี่ดิงเขาจะไปละ ดูเขาไปเลย